ส่งงานครับ Yaris 1,500นะฮะ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอล์95 เกียร์ออโต้ท่อใบดึงนะครับล้อ15เดิมๆมันหนา วิ่งทื่อๆ เดี๋ยวมาดูการจูนแล้ววิ่งยังไงนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ มาฮะ speed test นะครับ Yaris 1,500เกียร์ออโต้นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวรอพี่รถตู้ไปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยถือกล้องลำบาก จะถ่ายยังไงให้เห็นเนี่ย อ้าว อันพาดิก มาฮะ speed test นะครับไปเปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างฮะ มองเห็นไหมเนี่ย จริงเอา100แล้ว110แล้ว120แล้วรีบพอด โอ้ ไม่ถนัดเลยอ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Yaris เครื่อง1,500นะฮะลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ปีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service ทั่วไปอะไรคลอง7ผมไม่รับเลยนะฮะรวมถึงจูนนอกสถานที่ก็บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้ง 4 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ ก็ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ